สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรดีย๊ะ ปะดุกา รหัสนักศึกษา 644101011 สาขาวิชาภาษาไทย วันนี้มาอ่านกาพย์พระไชยสุริยา กาพย์สุรางคนางค์ 28 การอ่านแบบร้อยแก้ว วันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้าในป่าท่าทาน มาลีคลี่บานใบก้านอรชร เย็นฉ่ำน้ำฟ้า ชื่นชะพกา วายุพาขจร สารพันจันอินทร์ รื่นกลิ่นเกสร แตนต่อคลอร่อน ว้าว่อนเวียนระวัน การอ่านแบบร้อยกรอง วันนั้นจันทรมีดารากรเป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้า ในป่าท่าทาน มาลีคลี่บาน ใบก้านอรชร เย็นฉ่ำน้ำฟ้า ชื่นชะพกา วายุพาขจร สารพันจันอินทร์ รื่นกลิ่นเกสร แตนต่อคลอร่อน ว้าว่อนเวียนระวัน